สวัสดีครับ จะมาอัปเดตตัวของชิบะหน่อยนะครับ อันนี้โพสต์เมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็ถ้าผมมีข้อมูลอะไรดีๆ ก็เอามาลงในช่องนะครับ อ่าขอบคุณเพจลองลงทุนด้วยนะครับผมนะครับ ที่มีข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่าโพสต์นี้นะครับมีว่า shibainu เผาไปแล้วกว่า หนึ่งพัน ล้านโทเค็นในช่วง สอง วันที่ผ่านมานะครับ ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมามีโทเค็นชิบะจำนวนมากเกือบ หนึ่งพัน ล้านรายการออกจาก supply โทเค็นทั้งหมดที่หมุนเวียนในตลาดตามข้อมูลที่ แชร์โดย ชิบะเบิร์นนะครับผม ตามทวิตเตอร์ ที่แชร์โดยบริการดังกล่าว พบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาชุมชนชิบะได้โอนชิบะทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบแปดจุดหก ล้านชิบะไปยัง Wallet นะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับของการเผาชิบะไปแล้ว หกแสน กว่าล้านชิบะ และจากนั้น สามแสน กว่าล้านชิบะนะครับ ก็ถูกส่งไปยังกระเป๋าที่ถูกล็อกไว้อย่างถาวรนะครับ หมายความว่าเผาทิ้งเลยนะครับ เมื่อเปลี่ยนแปลงเป็นมูลค่า ยู เอส ดี ก็ประมาณ เก้าแสน อ่า เก้าร้อย เก้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับผม นะครับ เก้าร้อย กว่าล้านชิบะนะครับ โทษนะครับ นั้นไม่คิดนะครับ นั้น เก้าร้อย กว่า เก้าร้อย กว่าล้าน ชิบะ นั้นไม่คิดเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ที่อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนะครับ ในขณะที่บางคนกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลบโทเค็นชิบะออกไปเรื่อยๆ นะครับ โดยหวังว่าจะเห็นราคาสูงขึ้นในที่สุด แต่วาฬยังคงซื้อชิบะจากการที่ราคาตกต่ำและขาย ไปหลังจากราคาที่เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับ โดยจากข้อมูลนะครับ นักลงทุนอีเธเรียมรายใหญ่ซึ่งมีกระเป๋านะครับ ชื่อว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม นะครับ ภาษาผมไม่อ่านแล้วกันนะครับ ได้ซื้อชิบะมูลค่านะครับ หนึ่งล้าน อ่า สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม หรือประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน หนึ่งแสนล้าน โทเค็นนะครับ วานได้ <coughs> วานได้ขายชิบะส่วนใหญ่ที่เขาซื้อไปแล้วเนื่องจากโทเค็นนั้นรวมอยู่ ส่วนที่เล็กที่สุดของพอร์ตการลงทุนของเขาคิดเป็น ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับ พร้อมกับโทเค็นอื่นนะครับผม อย่าง เอส อี เอ็กซ์ ดี เอ ไอ เป็นต้นนะครับ ขอบคุณที่มาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณเนื้อหาเพจดีๆแบบนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่อ่านตะกุกตะกักนะครับ ก็ นั่งทานข้าวด้วยแล้วก็ดูข้อมูลศึกษาไปด้วยนะครับ ก็สรุปนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ มีการเผาเหรียญอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ราคาก็ยังไม่ไปนะครับ ไม่ของแบบนี้ไม่ใช่จะสร้างได้แค่วันเดียวนะครับ ก็เมื่อตลาดพลิกตัวไปเผาสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดีดแดงเองนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณเพจลองลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับ ที่อาจจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ยังไงก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ